สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามาชมอาหาร ท้องถิ่นนะครับ กระบกนะครับ ซื้อมาจากตามตลาดนัดนะครับ ที่ เขาขายนะครับ ที่ ชาวบ้านนะหรือว่าคนแก่มาขายเอง เกาลัดอีสานนะมั้ง
เออ
<laughs> นี่ครับ
ใช่ใช่
เฟื่องฟ้าเป็นคนซื้อมานะครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะ วิธีการคั่วก็เปิดไฟให้ กระทะร้อนก่อนแล้วก็ลงแล้วก็ใส่ โรยเกลือตอนไหนครับ
นี่แหละเอาเอาเกลือมาโรยให้หน่อย
อืมเอาเกลือมาโรยเลย
เอาคั่วไปด้วยพร้อมกันมันร้อนแล้วมันเริ่ม
อืม
เริ่ม
นี่นี่
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ย
นี่สี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมขายตามทั่วไปก็กิโลละร้อยยี่สิบ
กิโลละร้อยเออ
พอกิโลละร้อย
ร้อย นี่ถุงถุงหนึ่งก็คงจะสองขีดนี่แหละ
นี่ก็คืออาหารในทุ่งนานะครับ นี่เพราะว่าไปเก็บตาม ตามทุ่งนาเก็บเม็ดมันมาตอรอมันแห้งแล้วก็มาผ่าพอผ่าเสร็จแล้วก็มาแกะ
ต้อง
แกะเป็นเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับนี่แกะเป็นใส่เกลือนะครับ
เกลือ
อ้าวอ้าว
จะมาก็
ใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับ
ให้มันมีรสชาติเค็มนิด
อ่านะครับเหลืองแล้วนะครับ
ๆแต่ก็
คั่วเองซื้อมาคั่วเองมันจะได้แบบสดง่าย หอมอร่อยนะครับ
มันก็เริ่มหอมแล้วแหละเดี๋ยวรอให้มัน
หอมแล้วอ๋อกลิ่น
เหลือง
กลิ่นเริ่มหอมนะครับโอ้สีสีสันสีสัน
ให้ออกสีน้ำตาล จะหอม
สีน้ำตาลหน่อย เนี่ยครับ มันมันแดงดีนะสดจริงนะ
เออเออสีมันสด
สีมันสด
สีมันสดไง
อืม อู้หอม หอมทะลุจอละทะลุมือกล้องละ หอมหอมครับ
นี่แบบนี้นะโอเค
อ่าเห็นไหมฮะเริ่มเริ่มแล้วนะครับ ให้มันมีรอยไหม้นิดนึงมันจะได้กรอบ
มันจะได้แกะง่าย
แกะง่ายมันจะได้ร่อน
มันจะได้แกะง่ายร่อน
ๆน่ากิน
ๆโอ้ย
แต่ก่อนก็นั่นแหละมีกระบกกับเม็ดมะขาม
โอ้โห
เวลาจะดูทีวีตอนดึกๆไม่มีอะไรขบเคี้ยว ก็ใช้ อาหารแบบนี้นะครับกิน แบบแทนป๊อปคอร์น
นี่ กินวันกินเวลาดูหนังเนาะ
<laughs> กินเวลาดูหนังดูละคร
นี่น่าจะโอเคแล้วนะ
ของคนแก่ อ่าโอเคแล้ว
ต้องลองชิมดูก่อน
ต้องลองชิมดูสักอันหนึ่ง เมื่อกี้หยิบมาชิมแล้วครับมันมันยังไม่ได้นะครับตรงนี้ขนาดนี้ นี่ยังไม่ได้ครับ ไฟยังไม่เสมอต้องคั่วไปก่อน
ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะ
ไม่ได้ใช้ไฟแรงครับ ประมาณห้านาทีแล้วนะครับตอนนี้ ต้องการความร่อนนะครับตอนนี้ให้ร่อนหน่อย แต่ว่าสุกๆแล้วแต่ว่าให้มัน ร่อนแกะง่าย โอ้สวยนะ ลูกลูกมันอวบดี
อืมสวย
นี่นะครับอวบดี เต็มเต็มดี น่าจะเป็นต้นเดียวกันหมดนะครับเนี่ย เอาละเอาละ
พอแล้วล่ะนี่
อืม
โอเคแล้วนี่ประมาณนี้ละ
โอเคแล้วประมาณนี้แหละครับเหลืองแล้ว
นี่
เอากะเลยนะครับพอมันเหลืองก็ใช้ได้แล้ว อ่าปิดแก๊สแล้วก็คนอีกหน่อยนะครับนี่คือ เมนูของว่างนะครับสำหรับ ขบเคี้ยว ยามเวลาว่างนะครับ
เนี่ยก็สีก็จะออกประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
เนี่ยออก
อ่า
น้ำตาลเข้มๆ
เรียบร้อย ครับ อ่ะพามาดู ไม่ใช่อย่าเรียกว่าวิธีเลยครับเรียกว่าเป็นเมนูที่หาทาน
<laughs> เมนูของว่าง
เอ่อเอ่อไม่ง่ายไม่ยากนะครับหากใครจะชอบ
อืม
เอ่อเคยได้รับประทานน่าจะ พอรู้รสชาตินะครับมันมันออกมันมันหน่อยหอมๆลองซื้อมาได้นะครับ
ลองซื้อมากินดู
ในออนไลน์ก็มีนะครับแล้วก็
ตลาดนัด
ตลาดนัดนี่คือผมซื้อตามตลาดนัด
ตลาดนัดค่ะ
ชุมชนนะครับ
ก็มีช่วงนี้ด้วยนะ
มีช่วงนี้ด้วยนะครับมาขายนี่ก็คือ
อืม ช่วงนี้จะใหม่หน่อย
สี่สิบบาทกระบอกราคาสี่สิบบาท
โอเค
ขอบคุณที่รับชมนะครับมาดูเมนู ผลไม้พื้นบ้านด้วยกันพบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย โอเคแล้ว